แม่โบคะถ้าปั๊มต่อรอบได้ สองถึงสาม ออน สามารถแช่ตู้เย็นไว้ แล้วรอปั๊มต่อเพิ่มในรอบต่อไปได้ไหม ถ้าเอาตามหลักการทางการแพทย์ เวลาที่แบบพูดอะไรก็จะต้องบอกว่า พี่เขาเคยบอกว่าต่อให้พูดแล้วจะโดนเหยียบหน้าก็จะต้องพูด เพราะเราต้องคงไว้ซึ่งความที่เด็กคนนั้นไม่ติดเชื้อ เพราะฉะนั้นคือก็จะต้องตอบว่าถ้าทางการแพทย์แน่นอนทางการแพทย์ คือต้อง sterile ขั้นสุด คือปราศจากเชื้อขั้นสุด เพราะถ้าสมมติว่าไม่ปราศจากเชื้อมันก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อนึกออกไหมคะเนาะ ดังนั้นถ้าทางการแพทย์เราก็จะบอกว่าแม้กระทั่งนม ถ้าเอาให้ดีควรที่จะแยกเก็บกันไปเลย ปั๊มรอบใครรอบมันถุงถุงใครถุงมัน เพราะอย่างน้อยจะได้สบายใจว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่ปนเปื้อนอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นคือมันมีทั้งเห็นด้วยว่าได้กับว่าเห็นด้วยว่าไม่ได้ ถ้าคุณนะคะเป็นสายที่แบบลูกคลอดมาก่อนกำหนด ลูกมีโรคประจำตัวเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อ ยิ่งต้องระวังมากๆ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เราอยากให้เขาอะค่ะมีภูมิคุ้มกันเยอะๆ แล้วเสี่ยงต่อการปนเปื้อนน้อยๆ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดมีโรคประจำตัว ไม่สุขภาพแข็งแรงนั่นนู่นนี่ การที่ปั๊มนมและแยกให้กินถุงใครถุงมันขวดใครขวดมัน คุณจะสบายใจ ไม่ต้องมาภาวะพะวงเสี่ยงเซียมซีว่าถุงนี้มีเชื้อโรคหรือเปล่า ถุงนี้ลูกจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่าลูกของเราโตขึ้นมาในระดับหนึ่งและแล้วไม่มีแล้วก็มีภูมิในระดับหนึ่งและ แล้วเราเองก็รู้สึกว่าเราน่าจะควบคุมจังหวะที่เราเทนมผสมกันได้ โดยที่ยังไงมันก็ไม่มีการไปปนเปื้อนภายในภาชนะนี้อย่างแน่นอน ก็สามารถที่จะเทรวมกันได้ ดังนั้นถ้าทางการแพทย์คือแนะนำว่าไม่ต้องเทรวมกัน แต่ถ้าสมมุติว่าจะทำก็จะต้องระวังให้เยอะๆ อ่า โอเคไหมก่อน เหมือนกรวยปั๊มนม เพราะว่าถ้าในสมัยแต่ก่อนใช่ไหม คุณแม่ก็คือจะได้ยินว่ากรวยปั๊มนมเอาไปแช่เย็นแล้วก็มาปั๊มนมต่อได้ อ่า โอเค ได้ คือในสมัยแต่ก่อนเราก็ทำแบบนี้ แต่จะต้องบอกว่าขนาดมือถือยังอัปเดตแบบวันต่อวันนะคะเนาะ ความรู้ความใจเชื้อโรคต่างๆ มันก็จะต้องอัปเดตของมันวันต่อวันเช่นเดียวกัน ดังนั้นขนาดกรวยปั๊มนม ยังบอกคุณแม่บอกว่ากรวยปั๊มนมที่ใช้แล้ว ต้องล้างนึ่งฆ่าเชื้อทุกครั้ง นั่นก็คือเพื่อคงไว้ซึ่งน้ำนมแม่ที่มีคุณภาพ และไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อน พี่เขาบอกว่าถ้าจะยังไงคือต้องพูดต่อให้ประชาชนไม่เห็นด้วยว่าคุณโต่งแต่โต่งมันรักษาไว้ซึ่งชีวิตของเด็กคนนั้นดีกว่าแบบไปบอกเขาทำมั่วๆซั่วๆแล้วลูกเขาติดเชื้อ คนที่จะแบบโดนต่อว่าก็คือเราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะพอได้ไอเดียหรือเปล่าก่อนอ่านะคะ